โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาเรียกได้ว่าเป็นแชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็แชร์ความคิดเห็นส่วนตัวและการเกี่ยวกับตัวละครราเดสนั่นเองนะครับว่าตัวละครของเขาเนี่ยต้องใส่ไอเทมเซตอะไรเซตพลังโจมตีเวทเซตพลังป้องกันนะต้องเล่นเป็นอะไรสุดๆไปเลย หรือว่าเราจะอัพพรสวรรค์หรือว่าอัพตัวของแบบว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราต้องเล่นไปในทางไหนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับเนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยหรือว่ามี trick ยังไงเนี่ยในการอัพให้ราเดสมันแบบเก่งๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนจดตั้งต่อมาแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยนบา AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปดูและการผมอยากให้เพื่อนๆรู้ skill ของลาเดสก่อนนะครับ skill การโจมตีธรรมดาเนี่ยเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวมีโอกาส 45% ที่จะทำให้ฝ่ายติดพิษ สร้าง damage เนี่ยความเสียหายเนี่ยเท่ากับ 5% จากพลังชีวิตสูงสุดนะสามารถทับซ้อนได้แค่ 1 ชั้นเท่านั้น เพราะว่ามันทำ damage นะครับตามพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่ามันเป็น skill ที่โกงมากๆนะอีก skill หนึ่งแล้วก็ skill ที่2เนี่ยเป็นการ buff พลังป้องกัน 140% ให้ตัวของพันธมิตรทั้งทีม แล้วก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งทีมอีกต่างหากสร้าง damage 45% นะครับซึ่งถ้าเรามีการ์ด skill เนี่ยมันจะทำให้ skill นี้เนี่ยทำให้เราได้รับ ความเสียหายน้อยลง 45% นาน 2 turn คือแม่งโคตรดีนะครับเนาะแล้วก็ skill ultimate เนี่ยเป็นการสร้าง barrier จากพลังโจมตีเวทนะครับของตนเอง 140% แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage เนี่ยนะฮะน้อยลง 25%แถมไม่ได้รับสถานะผิดปกติระหว่างที่มีเอฟเฟกต์นี้คุ้มกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแม่งโคตรดี ถ้าได้ buff skill 3เนี่ยหรือว่า ultimate เนี่ยทำให้เราไม่ได้รับ CC ตราบใดที่ยังมี barrier แล้วก็ได้รับ damage น้อยลงด้วย 25% นะครับ เพราะฉะนั้นโคตรดี skill ประสานเนี่ยเป็นการโจมตีแล้วยั่วยุศัตรู แล้วก็ skill ระดับ LR เนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วของตนเอง 7 หน่วย จากตอนแรกของเขาเนี่ยความเร็วของเขานะ ถ้าสมมุติเราอัพไปประมาณเลเวล 100 ระดับ LR เนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ100 เราอัพถึง LR บวกอีก 7 หน่วยกลายเป็น 107 ประมาณนี้ ถ้าเราอัพดาวตันเนี่ยนะครับสังเกตว่ามันจะแบบไม่ได้เพิ่มความเร็วนะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยถ้าอัพเป็นระดับ 2 ดาวเนี่ยถ้าอีกฝ่ายโจมตีเราเนี่ยมีโอกาส 30% ที่จะยั่วยุ ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยก็มีโอกาส 50%ส่วนตัวผมคิดว่าทำลาเดส2ดาวก็น่าจะพอแล้วประมาณนี้ เพราะฉะนั้นหลักๆ ถ้าเราอยากได้ barrier ทีละเป็นแสนนะครับอันดับแรกเลย ถ้าเราอยากได้ barrier ทีละเป็นแสน ต้องอัพ skill ultimate แล้วก็ต้องเล่นพลังโจมตีเวท ถ้าเราอัพสกิล ultimate เนี่ยมันจะบวกอีกประมาณ 100%จากตอนแรก 140%จากพลังโจมตีเวทของตนเอง จะแปลเปลี่ยนเป็นตัวของ barrier กลายเป็นตัวของ 240%หลักๆเลยสกิลของลาเดสเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพ ultimate ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ คราวนี้ อัพสกิล ultimate ก่อนแล้วมาอัพสกิลโจมตีธรรมดา เพราะว่าสังเกตครับสกิล2เนี่ยก็เพิ่มแค่พลังโจมตีถูกไหมแต่ว่าสกิลโจมตีเนี่ยมันเพิ่มในส่วนตัวของอัตราเนี่ยเห็นไหมครับ บวกอัตราเนี่ยการใช้งานเนี่ยพิษเนี่ยสร้าง damage ขึ้นประมาณนี้นะประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งมีโอกาสติดพิษเยอะเนี่ยก็ยิ่งดีด้วยเพราะฉะนั้น ultimate แล้วก็โจมตีธรรมดาก็ได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการจัดสรรพรสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน พรสวรรค์เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นลาเดสนะครับ
俺様より強いんだろなあ。
ถ้าเป็นพรสวรรค์ลาเดสอ่ะผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะไปเล่นพลังโจมตีเวทครับ เราจะเล่นพลังโจมตีเวทเพราะว่ายิ่งเรามีเวทเยอะใช่ไหมครับเราก็สร้างโล่ได้เยอะแล้วก็ตัวนี้ครับ โจมตีพร้อม buff เนี่ยเพิ่มความเสียหายแก่บอส 10% หรือเราอาจจะเล่นเป็นสาย critical ก็ได้นะแล้วแต่นะครับเราอาจจะเล่นเป็นสาย cri ก็ได้ก็คือเราจะเล่นตัวของพลังโจมตีเวทแล้วก็เล่นเป็นสาย cri ก็ได้อันนี้แล้วแต่หลักๆเลย base ผมมองว่าพลังโจมตี 7% เนี่ยค่อนข้างดีไอพลังโจมตีเวท 7% ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของแบบว่าสายสี ฟ้านะครับสายสีฟ้าเนี่ยผมมองว่าเล่นเป็นพลังป้องกัน แล้วก็ตรงนี้พลังป้องกัน 4% แล้วก็อัตราต้านทาน cri 2% สามารถทับซ้อนได้ 5 ครั้งผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคกว่าเพราะว่าถ้าเราเล่นยื้อพลังป้องกันมันจำเป็นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมองว่าเอาเป็นตัวของแบบว่าต้านทานความเสียหาย 10% ก็ได้ต้านทานความเสียหาย 10% หรือว่าเมื่อเรามี SP เนี่ยน้อยกว่าตัวของ1เนี่ยนะไอ้น้อยกว่า2เนี่ยมันจะบวก SP ให้เราบวกอีก1แต้มจากตอนแรกเราจะเพิ่มทุกๆ turn 1แต้มใช่ไหมกลายเป็นว่าเพิ่มทีละ2เลยประมาณนี้มันทำให้เราใช้ ultimate ได้เร็วขึ้นหรือถ้าเราไม่ได้อยากใช้ ultimate เนี่ยเราไปใช้ลด cooldown skill 2ก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าลาเดสเนี่ยเอามาเพิ่ม SP เนี่ยจะดีกว่าทำให้ SP เราพุ่งขึ้นเร็วๆจะได้ใช้ mana เร็วๆอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็การใช้แบบว่า item นะครับ item ของลาเดสเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าการเล่นพลังโจมตีเวทเนี่ย pure ๆไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ดีเพราะว่าตัวละครมันอาจจะไม่ได้ถึกมากสังเกตตอนนี้ status ของผมเนี่ยอัพลาเดสมา LR 0 ดาวใช่ไหมครับแล้วก็เลเวล100สังเกตพลังชีวิตเนี่ย 73,000 ใช่ไหมนะครับแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยเป็น0เลยพลังโจมตีเป็น0นะครับแล้วก็พลังเวทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,400 ใช่ไหมแล้วก็ ACC เนี่ยก็คืออัตราตรงเป้า แล้วก็อัตราคีเนี่ย12ใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยนะอัตราต้านทานพวกเนี้ยมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวคิดว่าลาเดสอ่ะ ให้เราเล่นอาวุธหลักนะครับอาวุธหลักเนี่ยผมมองว่าควรจะเป็นพลังเวท พลังโจมตีเวทแต่ปกติแล้วเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นทั้งพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีเวทรองใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นลาเดสผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ใส่พลังป้องกัน ให้ใส่พลังป้องกันแบบนี้ครับเป็นเซตพลังโจมตีใช่ไหมแล้วก็เราจะเล่นเป็นเซตพลังโจมตีพิเศษอีกอันหนึ่งก็ได้ เล่นเป็นเซตโจมตีกับโจมตีพิเศษอันนี้โจมตีพิเศษนะครับ อันนี้พลังเวทใช่ไหมอันนี้พลังป้องกันอันนี้เป็นโจมตีผมไม่เอานะเราต้องการที่มันเป็นตัวของพลังเวทนะครับ เราต้องการพลังเวทใช่ไหม โอเคพลังเวทพลังเวท หาพลังเวทก่อนนะครับ พลังเวท ตึ๊ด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  ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะผมมองว่าเราต้องเล่นพวกเซต speed ประมาณนี้เราอาจจะหาเซตแบบเซต speed มาใส่ เซต speed นะครับเราต้องใช้เซต speed ด้วยแหละเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนมันค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เซต speed มีไหมนะครับ อันนี้เซต speed ธรรมดาใช่ไหม ผมอยากใส่พลังป้องกันพิเศษนะผมอยากใส่พลังป้องกันพิเศษแล้วก็ไอตัวของเซต speed พิเศษนะครับจะได้บวกพลังป้องกัน 30% แล้วก็ได้ความเร็วมาด้วย หลักๆคือเราต้องเล่นเป็นประมาณนั้นนะครับ อันนี้เรา นี่พลังป้องกันพิเศษ พลังป้องกันพิเศษครับเอามา ก่อนพลังป้องกันพิเศษปุ๊บนะครับแล้วก็ ตัวนี้อ๋อเป็นของจูเลียสเหรอ ถ้าอันนี้เป็นของจูเลียสผมว่าไปเอาระดับอันนี้มาใช้ครับระดับ UR ไปเอาระดับ UR มาใช้ พลังป้องกันพิเศษอ๋อมันเป็น ทำไมมันถึงเป็นพลังโจมตีวะน่าจะเป็นพลังเวทนะครับน่าจะเป็นพลังเวทไม่ค่อยนี้เลย มีพลังเวทไหมเอ่ย โอ้พลังเวทหายากว่ะ UR UR พลังเวทโอ้โหไม่มีเลยครับถ้าพลังเวทไม่มีแบบนี้ใช่ไหม ผมว่าเราเป็นเล่นเซตฮิวเลือดก็ได้นะเซตฟื้นฟูเลือดก็ได้นะครับถ้าเราอยากเล่นนะเล่นเซตฟื้นฟูเลือดก็ได้ นี่ไงเห็นแล้วนะครับปุ๊บเข้ามาแบบนี้ อันนี้เป็นเซตโจมตีพิเศษนะครับเป็นเซตโจมตีพิเศษ เป็นเซตโจมตีพิเศษใช่ไหมแล้วก็เราจะเล่นเป็นตัวของพลังป้องกันพิเศษ ใส่เป็นพลังป้องกันพิเศษครับเราจะได้บวกพลังโจมตีเนี่ย 7% ด้วย แล้วก็อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเซตโจมตีธรรมดาเนี่ยแนะนำว่าหลักๆส่วนตัวผมคิดว่าเซตโจมตีพิเศษเซตพลังป้องกันพิเศษแล้วก็เซตความเร็วพิเศษเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับประมาณนี้นะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเซตพลังป้องกันพิเศษมันจะได้2ชิ้นเนี่ยบวกพลังป้องกัน 30% เลยเห็นไหมครับแล้วก็มันจะเราต้องเล่นเป็นพลังเวทด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นพลังเวท1ชิ้นใช่ไหมนะครับแล้วก็ ตัวนี้ 2 ชิ้นใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ 3 ชิ้น แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยนะครับ อันนี้ 1 ชิ้นเห็นไหมนะครับ 2 ชิ้น แล้วก็ 3 ชิ้น ผมจะเล่นแบบนี้เลยก็คือพลังเวทแล้วก็ป้องกัน สังเกตว่าพลังป้องกันเราจาก 5,000 เนี่ยกลายเป็น 8,700 พลังเวทเราเนี่ยประมาณ 14,000 ใช่ไหมถ้าเราอัพทั้ง 3 อันเนี่ยตัวของลาเดสอาจจะสร้างโล่ได้ดีไม่เท่าพวกพลังโจมตีเวททั้งหมดเลย แต่ลาเดสจะถึก ถ้าสมมุติเราเล่นพลังเวททั้งหมดเลยอ่ะผมมองว่าลาเดสจะบางมากๆ แล้วมีโอกาสโดนจัดการได้ง่ายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็รอพิจารณาดูผมมองว่าเซตพลังโจมตีนะที่มันเป็นสายโจมตีเวทเนี่ยแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างสมดุล แต่ถ้าเราอยากสร้างโล่ทีละเป็นแสนเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวของเซตคล้ายๆกับจูเลียสนะครับก็คือเซตแบบนี้
君の魔法はない。
ก็คือพลังโจมตีหลักแล้วก็พลังโจมตีรองแบบนี้น่าสังเกตพลังเวทเนี่ยประมาณ 29,000 ยังอัพไม่สุดนะครับมันจะเล่นแบบนี้เลยพลังโจมตีหลักนะพลังโจมตีหลักพลังโจมตีหลักพลังโจมตีหลักแล้วก็พลังโจมตีรอง แต่ว่าต้องเล่นเป็นสายเวทนะครับต้องเล่นเป็นสายเวทหรือว่า M Attack เนี่ยเราต้องเล่นประมาณนี้ถ้าอยากได้เวทแรงๆสร้างโล่แรงๆเล่นเซตแบบนี้ แต่ผมมองว่าลาเดสอะถ้ามันไม่ถึกอะมันยืนไม่ค่อยได้ครับ
俺様より強いんだろ。
แล้วก็แนะนำว่าเปลี่ยนเซตตัวนี้ที่มันเป็นตัวพลังโจมตีธรรมดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซตความเร็วนะครับก็ถ้าเป็นผมนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ
なあ。
เซตความเร็วพิเศษใช่ไหมเซตความเร็วพิเศษมันยังเหลือไหมวะผมเอาไปใส่ให้ตัวอื่นหมดแล้วอ่ะคือถ้าเราจะเล่นเป็นตัวเปิดตอนแรกอ่ะยังไงเราก็ต้องเล่นเป็นเซตความเร็วครับไม่งั้นมันไม่ทันกินมันไม่ได้ใช้ skill ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเล่นเป็นเซตแบบนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าเล่นเป็นเซตความเร็วพิเศษเซตพลังโจมตีพิเศษแล้วก็เซตป้องกันพิเศษแบบนี้ก็น่าจะดีที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าใส่เป็นตัวพลังเวทกับพลังป้องกันเนี่ยทำให้ตัวของลาเดสมันถึกมากๆเพราะว่าพลังชีวิตเขาเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพลังป้องกันยิ่งเยอะเนี่ยนะครับอีกฝ่ายยิ่งตีเราโดนค่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาคุ้มกะลาหัวตัวเองได้ด้วยนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นเซตพลังชีวิตก็ได้เซตพลังชีวิตเนี่ยทำอะไรได้ถ้าใครมีการ์ด skill ของลาเดส การ์ด skill ของลาเดสเนี่ยเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยจะได้ barrier 15% จากพลังชีวิตสูงสุดของเขานาน2 turn แล้วก็ทำให้ skill ที่2เนี่ยได้รับความต้านทานความเสียหายเพิ่มขึ้นเลเวล5ก็คือ 45% มันจะเก่งมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลาเดสเนี่ยเล่นเป็นสายพลังชีวิตก็ได้แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเล่นเป็นสายพลังชีวิตเนี่ยมันจะไม่ค่อยถึกมันจะไม่ค่อยถึกคือเลือดเยอะก็จริงแต่มันไม่ถึกนะประมาณนั้นแล้วก็ถามว่าการ์ด skill เนี่ยลาเดสเล่นสายอะไรได้บ้างใช่ไหมลาเดสเล่นการ์ด skill นะครับที่มันเป็นตัวของบวกพลังป้องกันหรือว่าบวกพลังเวทก็ได้อย่างเช่น การ์ดนี้บวกพลังโจมตีพลังโจมตีเวท 10% ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ ตัวนี้นะครับพระจันทร์บวกพลังป้องกัน 40% แล้วก็อัตราการฟื้นฟูเลือด 6% อันเนี้ยได้พลังป้องกันเลย 40% แล้วก็เป็นการ์ด skill ของเขาเองนั่นแหละนะครับที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าก็เล่นสายประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆมันจะมีการ์ดระดับ SR อยู่นั่นแหละลองไปสังเกตดูนะครับมันแบบเล่นเป็นพวกพลังป้องกันพลังชีวิตอย่างเงี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่จริงเนี่ยผมเปลี่ยนจากเซตนี้เป็นเซตพลังชีวิตได้นะเป็นสายพลังชีวิตได้เดี๋ยวดูก่อนสิว่ามีไหม สายพลังชีวิต สายพลังชีวิตผมเล่นเป็นอันนี้ก็ได้ นี่ครับฟื้นฟูพลังชีวิตเนี้ยก็ได้เหมือนกันเล่นไปสายนี้แล้วก็พลังป้องกันตรงนี้ก็ได้ เล่นไปประมาณนี้ก็ได้ถ้าเราอยากเล่นนะแต่ส่วนตัวคิดว่าเอามาเป็นแบบพลังโจมตีให้มันเยอะๆก่อนก็ได้ประมาณนี้เลยกันนะเพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูมันมี2เซตนะเซต damage เวท pure ๆเลยเหมือนกับจูเลียสอัดเซตแบบนี้เลยก็ได้พลังโจมตีเวทหลัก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 แล้วก็พลังโจมตีเวทรองพลังโจมตีเวทรองแล้วก็พลังโจมตีเวทรองแล้วก็ใส่นะครับใส่เป็นตัวของพลังป้องกันพิเศษพลังโจมตีพิเศษแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นความเร็วพิเศษประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกเซตหนึ่งเนี่ยที่ผมแนะนำว่าลาเดสเนี่ยถ้าจะถึกเนี่ยก็เล่นแบบนี้ก็คือพลังโจมตีเวทหลักนะครับแล้วก็ตัวของพลังป้องกันพลังโจมตีเวทหลักแล้วก็พลังป้องกันพลังโจมตีเวทหลักแล้วก็พลังป้องกันมันจะใส่ครบเซตพอดี6ชิ้นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็พวกสร้อยคอเนี่ยก็ใส่เป็นพลังป้องกันแบบนี้ไปก็ได้นั่นเองนะครับก็ถ้าอยากใส่ก็คือจัดแบบนี้ได้นั่นเองนะหลักๆก็คือจัดประมาณนี้แล้วกันสังเกตครับใส่สร้อยคอเนี่ยเดี๋ยวผมถอดออกนะเนี่ยจากพลังป้องกัน 8,700 ใส่สร้อยคอเข้าไปกลายเป็น 9,400 ใส่ตุ้มหูเข้าไปอีกกลายเป็นเท่าไหร่นะครับเห็นไหม เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บกลายเป็น 10,000 เนี่ยเล่นไปสายพลังป้องกันแบบนี้ก็ได้นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นปั้นตัวของลาเดสเนี่ยมาโชว์อีกทีแล้วกันนะครับว่าถ้าอัพของสุดเนี่ยมันก็จะถึกมากน้อยแค่ไหนถึงจะสร้างโล่ไม่ได้เยอะเนี่ยแต่ตราบใดที่เขาเนี่ยมีแบบชีวิตเหลือรอดอ่ะมันก็จะเก่งมากๆโดยตัวของมันเองนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากสร้างโล่เยอะเนี่ยก็ลองเปลี่ยนเป็นสายโล่สายอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูว่าสายไหนมันดีกว่ากันแล้วกันหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันมาแชร์เพื่อนๆดู2สายนะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ